ทำไมที่นี่ดูเงียบเหงาจัง ใช่นะผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละมันดูโล่งแจ้งอ่ะไม่มีอะไรเลยเห็นปะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Project Liminal นะครับเกมนี้ก็ยังเป็นตัวเกม demo อยู่เห็นมันน่าสนใจดีผมก็เลยเอามาเล่นเลยแล้วกัน ลืมบอกเลยอันนี้เป็นห้างใช่ไหม น่าจะใช่นะอันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเหมือนเราเป็นใครสักคนเนี่ยที่มาที่เนี้ยมาเพราะสาเหตุอะไรมันต้องมีดิเราเป็นพนักงานเหรอ ไม่แน่นะ เอ้ยเดี๋ยว Project Liminal เฮ้ยเดี๋ยวตกลงมาในน้ำเลยเหรอวะ คือเราตกลงมาจากช่อง ยังพูดเลยสวัสดี สวัสดีครับ ที่นี่มีใครอยู่ไหม chapter ที่1นะครับ มันมีถึง3 chapter นะถ้า chapter ต่อไปไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นต่อหรือเปล่านะ เหมือนว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ no clip มาใช่ไหมเหมือนแบบใน Backroom เงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นทางออกครับ โอเคเหมือนจะมีอะไรสักจุดหนึ่งนะตรงนี้เป็นโน้ตใช่ไหมลองดูดิ เหมือนว่าไอ้จดหมายตัวนี้ครับเป็นของแอนดรูครับถ้าผมแบบพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยนะเพราะผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษมากไง เอาตามที่ผมพอรู้เลยแล้วกันไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าแอนดรูใช่ปะไม่แน่ใจนะครับเหมือนว่ามันจะเป็นพนักงานของที่นี่นะครับแล้วมันเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งครับที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะครับแล้วก็ต้องการพนักงานเพิ่มใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับโอ้โห ก็อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาตามที่ผมพอรู้เลย ปิดไว้ก่อน แหมง่ายๆเลยเนี่ย อันนี้เป็นทางออกครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นLazy River นะเป็นชื่อห้องใช่ไหม เป็นทางผ่านแม่น้ำอะไรสักอย่างนี่แหละทางออกครับที่ต้องใส่ password โอ้ยยังไม่ใส่อย่างนี้ได้เลยเหรอ ไม่ใช่นะในนี้มีไหม คือเหตุผลที่แบบมันสร้างที่นี่มาเพราะอะไรวะ แบบสร้างสระว่ายน้ำใต้ห้างเนี่ยเป็นไปได้ไง เข้าไม่ได้นะ อันนี้ นี่เข้าได้นะครับเปิดต่อไปเอาเดี๋ยว โอเคแล้วก็เหมือนในห้องนี้จะไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ใช่ไม่ค่อยดิมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้ไปได้ไหม เฮ้ย โอเคไปไม่ได้นะ มีเก้าอี้แล้วก็ตรงนี้เป็นโน้ตนี่หว่าโอเคในนี้เขียนว่าสวัสดีพอล ได้โปรดปิดประตูนะครับของ The Lazy River ก็คือไอห้องเมื่อกี้นะครับและนี่คือรหัสผ่านใหม่ประมาณนี้ใช่ปะ9347แล้วก็อย่าลืมปิดแผงวงจรดิปิดประตูก็มาแผงวงจรหรือว่าแผงไฟฟ้าครับหลังจากปิดไฟอะไรประมาณนี้ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษมากไงก็เอาตามที่ผมพอรู้เลย ก็คือ9347ใช่ปะก็คือพระรหัส ลิ้นพันไปหมดละ รหัสผ่านของไอห้อง The Lazy River นะ ปึ๊บ นี่แน่ <laughs> แค่เกมแม่งกระโดดได้ก็ถือว่าเทพแล้วนะ โอเค 9347 9347 enter ได้ไหม อย่าบอกไม่ได้อะ ได้ไหม เอาหูยได้นะครับ คิดว่าจะไม่ได้ซะละ Lazy River นะ เป็นชื่อห้อง โอเคก็เข้ามาอยู่ในห้องไอตัวเมื่อกี้แล้วนะ ชื่อห้องว่าอะไรวะ ผมก็แหม Lazy River เป็นห้องเกี่ยวกับทางไหลผ่านของน้ำอะไรพวกนี้ใช่ปะก็คือมันสร้างมาไว้ทำไมวะ ไม่รู้ว่ามันสร้างอยู่ใต้ห้างอะสร้างมาเพื่ออะไร ตรงนี้มีห้องทับ แล้วก็ตรงนี้มีห้องมีทางออกเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดกัน มีทางออก2ที่นะ ตรงนี้เป็นห้องตรงนี้เข้าได้ไหม นี่เข้าไม่ได้นะครับ มีอะไรเนี่ย ทำไมที่นี่มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย ผมก็ว่างั้นแหละ มันดูมาทำเพื่ออะไรไม่รู้ ไม่เข้าไม่ได้อะมี2ทางแต่ผมเอาทางที่ใกล้ที่สุดมาแล้วกัน โอ้ อะไรวะเนี่ย มันเหมือน The Back Room เลยอะ ไอที่มันเป็นห้องเกี่ยวกับสระว่ายน้ำเนี่ยแหละ เหมือนกันเด้เลย โอเค ทางนี้เป็นอุ้ย อันนี้เป็นห้องของสตาฟใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ย อันนี้เข้าได้ว่ะ เอาทางนั้นผมยังไม่ได้ไปเลยอะ โอเค เข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ เอ้ย เมื่อกี้เห็นเหมือนมีอะไรในนี้เลยว่ะ แปลกๆ กระโดดได้ไหม เข้าไม่ได้ว่ะ ดูมันสร้างมาดิ คือมันสร้างมาไว้ทำไมวะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย เดี๋ยว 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 ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ ผมก็เหมือนกันนะ มันจะตกลงไปเหรอวะ โอเค ทางนี้มีทางครับ ไปได้ไหมเนี่ย ทำไมมันมืดๆ โอ้โห นี่ นี่ โอ้ยเชี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ชิต เดี๋ยว ใครอะ เฮ้ย ไปได้จริงไหมเนี่ย มึงจะมีอยู่ขอบๆนี้ไหม อย่านะ เข้ามาทุบเลยนะ เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ โอ้โห ไม่มีสองทางด้วย มันต้องมีสักทางหนึ่งที่แห่เนี่ย มีไหม มีไหม เฮ้ย โอ้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ โอเค ห้องนี้มีอะไรไหม อันนี้เป็นทางออกนะ แล้วก็เหมือนว่าจะต้องใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านอีกละ อะไรอะไรก็รหัสผ่านอะ อันนี้เป็นแช่ ไอ้ปวดเคลื่อยแข้งขาอะไรเนี่ย โอ้โห ปวดเคลื่อยเข้ามา ทางนี้ไปได้ไหม อะไรเนี่ย เป็นโน้ตใช่ปะเป็นโน้ตนะครับ เป็น 3249 นะ แล้วก็เหมือนจะมีอะไรสักอย่างข้างหลังนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ 3249 ปิดไป 3249 3249 3249 โอเค โอ้โห แม่งสว่างมากเลย กูเปิดประตูได้แล้วมันมีอะไรแห่ข้างหลังนะ 3 2 4 4 9 เอ้า เดี๋ยว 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 3 2 4 9 3 2 4 9 ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว เอาไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมจำผิดเหรอวะ3249ก็ไม่ผิดนะเฮ้ยหรือว่ามันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับพวกนี้ด้วยวะ3249 3249 3249โอเค3249 3249ไม่ได้ว่ะ หรือว่าต้องเดาเอา อ่ะ9432สลับดู ก็ไม่ได้3249 2394ก็ไม่ได้เหมือนกัน9432 3249ไม่ใช่วะ ในนี้มีไหมเออวะไม่แน่ไม่แน่ไม่ใช่อันนี้เป็นเงา เฮ้ยหรือว่ามีทางข้างๆ โอ้โหมั่วเลยไม่มีเลยอันเนี้ย3249มันก็มีแค่ที่เดียวป่ะวะ ทางนี้ไม่น่าใช่นะเรามาแล้วอะแล้วก็เจอยืนอยู่ตรงนี้ด้วย3249หรือว่าต้องสลับกันวะ3249 9423สลับดูนะ249 enter เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยได้เฉยเลยว่ะ9423ก็คือ3249แบบสลับครับโอ้โหเจ๋งเลยเจ๋งเลยอันนี้ขนาดเดานี่มันยังได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมสำรวจก่อนนะไม่มีนะ ไม่มีอะไรมายืนดักทางไม่เอานะ งอนจริงๆด้วยของอันนี้มีรหัสผ่านอีกนะครับ โอเคทางนี้น่าจะเป็นทางไปเอารหัสผ่านแหละ เปิด ทางแม่งดูแบบหลอนๆดีว่ะ เปิดโอเค อันนี้เป็น รหัสผ่านใช่ปะ เพราะมันเป็นตัวเลขอะเนี่ย1826นะครับ เฮ้ย มีโน้ตตรงนี้ด้วยว่ะ ฉันเกลียดที่นี่โอ้โห ก็คือมันเป็นจดหมายของไอ้ตัวนั้นป่าวะไอ้ แอนดูอะ มันเกี่ยวกันป่าวะ ไม่รู้อะผมหาอะไรมาปฏิปต่อกันไม่ได้เลยอะ ก็อย่างว่าตัวเกมนี้มันเป็นตัวเกม demo อยู่นะครับไม่มีอะไรมาก ฉันเกลียดที่นี่โอ้ผมก็เกลียดเหมือนกันโอเค1826น่าจะใช่เพราะมันไม่มีที่ไหนแล้วเดี๋ยวดูกันนะ ไม่มีแล้วแหละ1826 1826 Enter โอเค โอเคนี่ก็เข้ามาในสถานที่ต่อมาแล้วนะครับเสียงอาจจะดูเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้นะเพราะผมเปลี่ยน location ใหม่นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมเดี๋ยว ไมค์ไม่อย่างหลวม เป็นห้องน้ำใช่ปะ เออเราไม่มีเงาด้วยว่ะมีเงาแล้วแม่งดูหลอนๆดีนะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำเปิดได้ไหมอุ้ยเปิดได้ด้วยเฮ้ย เกลียดอะไรที่มันเปิดได้อ่ะอย่านะ ไม่เอานะกูเกลียดมากอะไรที่มันเปิดได้โถส้วมเปิดได้ปะวะ ไม่ได้นะเปิดได้มีก้อนอะไรสักอย่างไม่พูดถ้ามีก้อนอะไรสักอย่างนี่งอนเลยนะ <laughs> มีโถเยี่ยวนะครับผมแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมันต้องเก็บได้อะ อันนี้เป็นทางออกนะครับแล้วก็มีอะไร ไหม ทางแบบนี้มันดูน่ากลัวว่ะ เชื่อมันต้องดูมีอะไรอ่ะคือแบบมันมืดอ่ะ โอ้ไม่นะ ผมว่าผมหลอนแน่เลย โอเคมีทางนี้นะครับทางนี้ไปได้นะ มีทางที่ไปได้นะครับ โอเคนะ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหคิดแม่งมาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเงาเหมือนไอ้นั่นเลยใน Backroom ที่ผมเล่นไปครั้งที่แล้วอ่ะ Backroom หรือสักอย่างเนี่ยแหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวทางออกเมื่อกี้มันเลยมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวโอ้ยเชี่ยใจสั่นมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวทางอยู่ไหนอะทาง ยังมีทางไหมเนี่ย มันมาฝั่งไหนแล้ววะ มันมาได้สองทางนะเนี่ยอย่านะผมดูก่อนนะโอ้โหทางนี้เฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ งอนแล้วนะ โอ้ทาง โอ้ทางนี้มี โอ้ขอบคุณมากเฮ้ยเจอทางออกเฉยเลย โอ้ย มันมาแบบโอ้โหมันไม่ให้เกียรติเลยอะ โอเคมาด่านต่อมาอันนี้ที่ไหนเนี่ย ไม่ เอา chapter 2แล้วเหรอ เห็นปะเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดูเห็นปะ ใครอะ นายเป็นใครเนี่ยมันซูมได้ปะวะ ฮัลโหลนาย ใช่ไอ้คนเมื่อกี้ที่ยืนอยู่หรือเปล่ามาเร็วนะเราเพิ่งข้ามประตูมานะแล้วมันจะตามมาไหมเนี่ย ไม่น่าพูดเลย <laughs> เราเข้าไปนะ อ้าวหายไปเลย เหี้ยแม่งน่าเกลียดเกินโอเคอันนี้ก็อยู่ chapter 2แล้วนะครับผมอาจจะพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะเสียงผมสั่นไหมเห็นปะ มันสั่นเพราะมันดูแบบ โอ้ยไม่ไหวอ่ะคือถ้าใครอยากดูต่อก็เอาไว้ใน part หน้านะไม่รู้ว่าผมจะมาต่อหรือเปล่าถ้าใครอยากให้ผมต่อก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าผมมีอารมณ์ทำอีกผมก็อาจจะเอามาอัดลงเลยก็ได้นะก็รอดูต่อๆไปกันได้นะครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะช่วงนี้เกมดีๆเกมกวนๆมันไม่ค่อยมีเลยมันก็มีแต่เกมผีนี่แหละที่ผมหามาได้นะครับหามาได้แค่นี้ก็ถือว่าดีโคตรดีเลยจะได้มีคลิปลงนะครับโอเคก็ ลิ้นพันโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็โอ้ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์กดแชร์นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับกดแชร์ให้เพื่อนดูต่อๆไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะถ้าทำสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับคือกดไลค์เนี่ยแหละคือหลักๆเลยกดไลค์ก็ถือว่าดีมาก โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับโอเคไปละ มันจะมีดักปะวะ หุยไม่ไหว